วันนี้เรามาอยู่ที่คัตสึยะกับแบงค์ร้อยของเรา เพราะนี่คือรายการร้อยอย่างหรูไปกัน ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 100 บาทของเราจะกินอะไรได้บ้าง เฮ้ย เจอแล้วเป้าหมาย 79 บาท 99 บาท เอ้ย 69 บาท รอดแล้วล่ะมือนี้ ที่เป็นเซตไม่มีอันไหนรอดเลย ความหวังเราอยู่ที่หน้านี้แล้วล่ะ หนึ่งอย่างที่ต้องมีข้าวก่อน ข้าว25ก็จะเหลือ75อูด้งก็ใช้ได้นะ แต่กินข้าวกับอูด้งไม่น่าจะรอด เราว่าเราได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาเป็นเซตนี้ ข้าว25 บาท แล้วก็ซุป25ก็จะเหลือ50 บาท 50 บาทก็จะมีอันนี้ สลัดเต้าหู้กับสลัดเห็ด เอาอะไรดี โอเค สรุปว่าอันนี้นะ 1 2 แล้วก็ 3 เดี๋ยวรออาหารมา แป๊บเดียว ได้แล้วนี่ไง เซตที่เราสั่งไปก็จะมีข้าว สลัดเห็ด แล้วก็ซุป โอเค เดี๋ยวมากินกัน อ๋อ เฮ้ย สลัดเห็ด แบบเย็นมาก มันคือไว้กินแบบเย็นๆ เพราะนั้นว่าเราได้กินมังสวิรัติอีกแล้วนะเนี่ย อันนี้คัตสึยะเนี่ยเขาจะเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อนะ มันก็จะมีเป็นข้าวหมูทอดไม่ใช่หน้าเนื้อ เขาจะเน้นเป็นข้าวหมูทอด เพราะฉะนั้นก็จะมีซอสของข้าวหมูทอดมาด้วย เดี๋ยวมาลองชิมซะหน่อย อันนี้ซอสของข้าวหมูทอดหน้าตามันวาวเลย หอม แล้วแน่นอนต้องมีผงพริก มีพริกโรยข้าว ชิมพริกโรยข้าวซะหน่อย อันนี้เผ็ด แล้วก็จะมี น้ำสลัดส้มยูสุ อันนี้ไว้กินกับพวก กะหล่ำปีซอย ขอลองชิมนิดนึงนะ หอมกลิ่นส้มยูสุ เอาละได้เวลาลองเมนูของเรา สลัดเห็ด ไม่ขึ้น ยังไง สลัดเห็ด มันคือเห็ดแล้วก็มีผักอยู่ข้างล่างนะผัก อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ผักอะไร จบเรียบร้อย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน แต่ว่าวันนี้เราก็กินไป100 บาทเป๊ะๆเลย100เป๊ะ ไปจ่ายตังค์กัน ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว เป็นนั้นว่าจบภารกิจร้อยอย่างหรูของเราที่คัตสึยะ ข้างหน้าอยากให้ร้อยอย่างหรูพาไปกินอะไรบอกกันได้นะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย